ถือถือถือไว้
ถ้ามันเลื่อยเลื่อยใช่
ดีๆนะ
นาวากา
เดี๋ยวเราจะอยู่ในบริเวณนี้ก่อนนะครับใครที่อยากจะไปเข้าห้องน้ำไปได้เลยนะครับเข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมารวมตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวที่ด้านนู้นนะครับ
ลูบเบาๆนะลูบแบบนี้ลูบ ลูบไม่จิ้ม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 ลูบ
ได้ไปหาคุณครูเลยไปหาคุณครูเลยไปเข้าห้องน้ำ
ถ้าจิ้มเขาจะเจ็บไงไปจิ้มเขาอย่างนี้จะเจ็บ
อย่าจับแรงนะครับอย่าจับแรงนะ
ต้องลูบเบา
เขาก็จะเจ็บแล้วก็กัด
ต้องจับเบาๆนะครับอย่าบีบนะครับ อันนี้ corn snake จับเบาๆนะครับ
ใช้
ๆถ้าบีบมันจะเจ็บถ้าบีบมันจะเจ็บ
ห้ามบีบครับถ้าบีบมันจะกัดเรา
เอาเร็วเร็วเร็วอย่าปล่อยอย่าปล่อยต้องมั่นใจนะอย่าปล่อยนะ
ถ้าบีบมันจะกัดเรา
อ่า ต้องมั่นใจอย่าปล่อยอย่าปล่อยเขาไม่ทำร้ายคน
อย่าบีบนะครับห้ามบีบ
เอาห้อยคอเลยไหม
ห้ามบีบนะ
เออเนี่ย
ไหน อ๋อนู่น
เนี่ยแล้วผ้าพันคอเลยเห็นไหม
ตรงนู้น เรียกว่าหมีขอครับหมีขอ
นาวาเออฉันเอาไว้ตัวนี้ของเขาก็ยังดี
นี่ชื่อถุงทอง
อย่าเอาใส่เพื่อนอย่าเอาใส่เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนกลัวถือเบาๆ
ตัวนี้ corn snake
เขาไม่กลัวเด้อป่านเนี้ย
ห้ามบีบนะ
อย่าเอาใส่เพื่อน
เอาไว้โตก่อนพวกเราค่อยเลี้ยง ไว้โตก่อน
เราไหม
เอาไหมเอาไหมพัดคอไหม้
ได
ได้ทำไมน้องสองมือ เขาจะจับ
อ๋อมันมีหลายสีครับเอาไว้พรางตัว
ให้เตอร์ถ่าย
มาดิ
ขยับมาขยับมาอีกนิด
เป็นกังเป็นไง
ถ้าจุ๊บถ้าจุ๊บมันมันจะกลายเป็นเจ้าชายแล้วเนี่ย
ไม่มีลูกไม่มีอยู่นี่หมดเลย
เอาพ่อ
งูเลียมือจะกระจี้
คืนหน่อยค่ะ ไม่เอากลับบ้านด้วยเลยค่ะ จะมาซื้อโดนทะยัน
ลื่นลื่น
อย่าบีบนะครับอย่าบีบแรงนะครับ